สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับครูอีฟในวิชาคณิตศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะจากครั้งก่อนที่เราได้เรียนเรื่องการลบพื้นฐานไปแล้วนะคะก็คือจำนวนในตัวตั้งเนี่ยสามารถลบตัวลบได้เลยแต่ว่าในครั้งนี้นะคะจะมีจำนวนบางตัวในตัวตั้งนะคะน้อยกว่าตัวลบทำให้ไม่สามารถลบได้นะคะเราจึงใช้การกระจายเข้ามาช่วยค่ะซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องการลบแบบมีการกระจายนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะในเรื่องการลบแบบมีการกระจายนะคะเด็กๆดูไปพร้อมๆกับครูอีฟเลยนะคะอ่าเด็กๆดูสิคะว่าเด็กสองคนนี้เขาทำอะไรกันอยู่เอ่ย ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะครูอีฟมีโจทย์มาให้นะคะเขาบอกว่าหน่วยงานแห่งหนึ่งนะคะมอบต้นไม้ให้โรงเรียนไปปลูกนะคะโดยมีต้นดอกดาวเรือง สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ต้นและมีต้นดอกเข็มนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ ต้นครูอีฟนะคะอยากรู้จังเลยค่ะว่ามีต้นดอกดาวเรืองนะคะมากกว่าต้นดอกเข็มอยู่เท่าไหร่เอ่ย เอ๊ะเด็กๆมีวิธีคิดยังไงคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีต้นดอกดาวเรืองมากกว่าต้นดอกเข็มเท่าไหร่เด็กๆสังเกตจากคำไหนคะสังเกตจากคำว่ามากกว่าใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเราจะนำจำนวนของต้นดอกดาวเรืองกับจำนวนของต้นดอกเข็มมาทำอะไรกันคะถึงจะรู้ว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ถูกต้องนะคะเด็กๆจะต้องนำมาลบกันนั่นเองดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะก็คือ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะคะลบกับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลบกันดีกว่านะคะจากประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้นะคะก็คือ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะคะลบกับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ นะคะเราเขียนวิธีทำกันเลยนะคะโดยนำตัวตั้งนะคะมาเขียนไว้ก่อนเลยจากนั้นนำตัวลบนะคะมาเขียนไว้ด้านล่างโดยตั้งให้ตรงหลักนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายลบและขีดเส้นใต้ตัวลบแบบนี้เลยจากนั้นเหมือนเดิมนะคะเด็กๆเริ่มลบในหลักหน่วยเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่าในหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะคะศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะในหลักหน่วยเด็กๆก็ขยับไปในหลักสิบนั่นเองนะคะในหลักสิบเป็นเลขห้าใช่ไหมคะอ่ะห้ามากกว่าสี่ดังนั้นห้าลบสี่ได้ใช่ไหมคะห้าลบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยเท่ากับหนึ่งเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักร้อยนะคะในหลักร้อยเป็นเลขห้าลบศูนย์อ่ะมีอยู่ห้าลบออกไปศูนย์แสดงว่าเราไม่ได้ลบออกไปเลยดังนั้นก็จะเหลือห้าเหมือนเดิมนะคะโอเคขยับถัดไปในหลักพันนะคะในหลักพันศูนย์ลบสี่ค่ะเลขศูนย์มีค่าน้อยกว่าสี่ดังนั้นศูนย์จะลบสี่ไม่ได้ทำยังไงดีคะวิบอกแล้วว่าเราจะใช้การกระจายใช่ไหมคะเด็กๆเอ๊แต่ว่าจะกระจายยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะเด็กๆตั้งใจดูนะคะเลขศูนย์นะคะไม่สามารถลบสี่ได้เราจะไปขอให้ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าศูนย์นะคะทางด้านซ้ายก็คือเลขสามเราจะไปขอให้เลขสามกระจายมาให้ศูนย์นั่นเอง สามนะคะเวลาเราให้เขาไปเราจะให้เขาไปทีละหนึ่งดังนั้นสามเมื่อให้เขาไปหนึ่ง สามก็จะเหลืออยู่สองใช่ไหมคะหนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะหนึ่งเนี่ยอยู่ในหลักหมื่น หนึ่งหมื่นเนี่ยจะเท่ากับสิบพันดังนั้นเวลาเลขศูนย์ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะจะเพิ่มขึ้นไปอีกสิบนั่นเองทีนี้เดิมเรามีอยู่ศูนย์เพิ่มไปอีกสิบก็จะกลายเป็นสิบนั่นเองนะคะก็คือนำสิบมาบวกกับศูนย์นั่นเองนะคะได้เท่ากับสิบดังนั้นนะคะในหลักพันสิบก็สามารถลบสี่ได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเด็กๆมาทำการลบเลยนะคะมีอยู่สิบลบออกไปสี่ก็จะเหลือ หกนั่นเองเก่งมากๆค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักหมื่นได้เลยนะคะในหลักหมื่นตอนนี้เราเป็นสองหรือว่าเป็นสามคะอ่ะไม่ใช่สามลบหนึ่งนะคะเพราะว่าเรากระจายให้เขาไปแล้วนะคะดังนั้นเราจะเหลือสองอ่ะดังนั้นก็จะเป็นสองลบหนึ่งนั่นเองมีอยู่สองลบออกไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะก็คือผลลัพธ์หรือว่าคำตอบของเรานั่นเองเสร็จแล้วเด็กๆเขียนดังนั้น สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ นะคะลบกับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบ นั่นเองจากนั้นเด็กๆทำการตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมเลยค่ะอ่าเด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวครูอีฟมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูอีกในตัวอย่างที่สองนะคะ ในตัวอย่างที่สองนะคะโจทย์บอกว่า หกหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะลบกับ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ ค่ะวิธีทำเหมือนเดิมนะคะนำตัวตั้งมาเขียนไว้ก่อนเลย จากนั้นนะคะในตัวลบนำมาเขียนไว้ด้านล่างตัวตั้งนะคะโดยใส่ให้ตรงหลักเหมือนเดิมเสร็จแล้วทำยังไงคะเด็กๆใส่เครื่องหมายลบและขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆเริ่มทำการลบได้เลยในหลักหน่วยนั่นเองนะคะเริ่มในหลักหน่วยมีอยู่เจ็ดลบออกไปศูนย์ได้เท่ากับ เจ็ดเก่งมากๆเลยค่ะขยับถัดไปในหลักสิบนะคะในหลักสิบ สามลบสี่ค่ะเลขสามน้อยกว่าสี่ดังนั้นสามลบสี่ไม่ได้ใช่ไหมคะสามต้องไปขอใครคะเด็กๆไปขอจำนวนในทางด้านซ้ายก็คือขอเก้านะคะไปขอให้เก้ากระจายมาให้สามนั่นเองนะคะเวลาเก้าให้สาม เก้าต้องให้สามไปเท่าไหร่คะเด็กๆให้ไปหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นเก้าก็จะเหลือ แปดนั่นเองซึ่งหนึ่งที่เก้าให้เขาไปนะคะหนึ่งอยู่ในหลักร้อยนะคะซึ่งหนึ่งร้อยจะเท่ากับสิบ สิบนั่นเองดังนั้นเลขสามตัวนี้นะคะเวลาเพิ่มขึ้นจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่คะเด็กๆเพิ่มขึ้นไปอีกสิบใช่ไหมคะเดิมเรามีอยู่แล้วสามเขาให้เรามาอีกสิบก็จะกลายเป็นสิบสามนั่นเองจากนั้นเด็กๆจะเห็นว่าสิบสามสามารถลบสี่ได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็ทำการลบได้เลยนำสิบสามลบออกสี่ก็จะเหลือ เก้านั่นเองเก่งมากๆค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักร้อยนะคะตอนนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย เป็นเลขแปดลบหกใช่ไหมคะแปดลบหกได้เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสองนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักพันนะคะศูนย์ลบห้าได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าศูนย์น้อยกว่าห้าดังนั้นศูนย์ต้องไปขอให้ใครกระจายมาให้คะ ถูกต้องนะคะศูนย์ต้องไปขอให้หกกระจายมาให้หกให้ศูนย์ไปหกต้องเหลือ ห้าใช่ไหมคะพอหกเหลือห้า หนึ่งที่ให้เขาไปเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่น จะเท่ากับ สิบพัน ดังนั้นเดิมเรามีอยู่แล้วศูนย์เพิ่มไปอีกสิบก็จะกลายเป็น สิบนั่นเองค่ะทีนี้สิบในหลักพันนะคะก็สามารถลบห้าได้แล้วสิบลบห้าได้เท่ากับ ห้านั่นเองเก่งมากๆค่ะขยับถัดไปในหลักหมื่นได้เลยตอนนี้เป็นเลขห้าใช่ไหมคะอ่ะห้าลบสี่ได้เท่ากับหนึ่งเก่งมากๆเลยค่ะเรียบร้อยแล้วผลลัพธ์หรือว่าคำตอบของเราก็จะได้เท่ากับเท่านี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็มาสรุปได้เลยค่ะว่า หกหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะลบกับ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำการตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าจำนวนในตัวตั้งไม่สามารถลบตัวลบได้เด็กๆต้องไปขอให้ตัวด้านหน้ากระจายมาให้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในตัวอย่างที่สามกันเลยดีกว่าค่ะในตัวอย่างที่สามนะคะโจทย์บอกว่า สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก นะคะลบกับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะวิธีทำเหมือนเดิมเลยคือนำตัวตั้งมาตั้งไว้แบบนี้นะคะจากนั้นนำตัวลบมาเขียนด้านล่างและเขียนให้ตรงหลักเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วใส่เครื่องหมายลบและขีดเส้นใต้ค่ะจากนั้นเริ่มลบในหลักหน่วยได้เลย ในหลักหน่วยนะคะหกลบเจ็ดค่ะเด็กๆสังเกตไหมว่าหกน้อยกว่าเจ็ดไม่สามารถลบเจ็ดได้ใช่ไหมคะดังนั้นหกในหลักหน่วยก็เลยไปขอให้ใครกระจายมาให้คะ ถูกต้องนะคะหกในหลักสิบนะคะกระจายไปให้หกในหลักหน่วยหกในหลักสิบให้หกในหลักหน่วยไปหนึ่ง หกก็จะเหลือ ห้าใช่ไหมคะหนึ่งที่เราให้เขาไปก็คือหนึ่งสิบ หนึ่งสิบจะเท่ากับสิบหน่วยนะคะดังนั้นหกตัวนี้นะคะเดิมมีอยู่แล้วหกเพิ่มไปอีกสิบที่เขาให้มาก็จะกลายเป็น สิบหกนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะดังนั้นสิบหกนะคะก็จะสามารถลบเจ็ดได้แล้วนะคะสิบหกลบเจ็ดได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับ เก้านั่นเองเรียบร้อยแล้วขยับถัดไปในหลักสิบได้เลยในหลักสิบนะคะตอนนี้เป็นห้าใช่ไหมคะเด็กๆห้าลบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยมีอยู่ห้าลบออกไปหมดเลยก็คือลบออกไปห้าก็จะเหลือ ศูนย์นั่นเองอ่ะเรียบร้อยแล้วขยับถัดไปในหลักร้อยค่ะสามลบเก้าใช่ไหมคะสามน้อยกว่าเก้า สามไม่สามารถลบเก้าได้ดังนั้นสามนะคะต้องไปขอให้ใครกระจายมาให้คะ ไปขอห้าใช่ไหมคะมีอยู่ห้าให้เขาไปหนึ่ง ห้าก็จะเหลือ สี่นั่นเองนะคะทีนี้หนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน จะเท่ากับสิบร้อยดังนั้นเลขสามตัวนี้ต้องเพิ่มไปอีกสิบใช่ไหมคะเด็กๆมีอยู่สามเพิ่มไปอีกสิบก็จะกลายเป็นสิบสามนั่นเองจากนั้นสิบสามสามารถลบเก้าได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆสิบสามลบเก้าได้เท่ากับ สี่นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักพันได้เลยนะคะตอนนี้เป็นเลขสี่ใช่ไหมคะเด็กๆสี่ลบเจ็ดอ่าสังเกตไหมคะว่าสี่น้อยกว่าเจ็ดลบเจ็ดไม่ได้นะทำยังไงดีคะต้องไปขอให้ตัวเลขด้านหน้ากระจายให้นะคะตอนนี้เป็นเลขสี่ตัวเลขด้านหน้าสี่ก็คือสี่ในหลักหมื่นตรงนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเราจะขอให้สี่ในหลักหมื่นตัวนี้นะคะกระจายไปให้เขาสี่ตัวนี้ให้เขาไปหนึ่งก็จะเหลือสามใช่ไหมคะเด็กๆซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะก็คือหนึ่งอยู่ในหลักหมื่นก็คือมีค่า หนึ่งหมื่น นั่นเองซึ่ง หนึ่งหมื่น เนี่ยจะเท่ากับ สิบพัน ดังนั้นสี่ตัวนี้นะคะเวลาเพิ่มนะคะก็จะเพิ่มขึ้นอีกสิบดังนั้นมีอยู่เดิมแล้วสี่บวกเพิ่มไปอีกสิบก็จะกลายเป็น สิบสี่นั่นเองค่ะทีนี้สิบสี่ก็สามารถลบเจ็ดได้แล้วสิบสี่ลบเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ เจ็ดนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักหมื่นได้เลยในหลักหมื่นนะคะสามลบสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆมีอยู่สามลบออกไปสามเลยได้เท่ากับศูนย์นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะตรงนี้นะคะก็คือผลลัพธ์หรือว่าคำตอบของเราเอ๊ะแต่เด็กๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมคะเลขศูนย์ใช่ไหมคะเด็กๆดูนะคะถ้าศูนย์อยู่หน้าสุดนะคะเราจะไม่นิยมเขียนนะคะก็คือเราสามารถลบออกไปได้เลยนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะตอนนี้จำนวนเนี้ยเวลาเด็กๆอ่านเด็กๆอ่านว่าเท่าไหร่คะ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้า ใช่ไหมคะอ่ะแล้วถ้าครูอีฟเอาศูนย์ตัวนี้ออกไปเด็กๆดูนะคะว่าค่าของจำนวนเนี้ยเท่าเดิมไหมคะ เท่าเดิมใช่ไหมคะก็เป็น เจ็ดพันสี่ร้อยเก้า เหมือนเดิมดังนั้นนะคะเด็กๆจำไว้ว่าถ้าเลขศูนย์อยู่หน้าสุดเราจะไม่นิยมเขียนนะคะเพราะว่าก็จะมีค่าเท่าเดิมนั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆก็ไปสรุปได้เลยว่า สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก ลบกับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เท่ากับ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้า นั่นเองจากนั้นเด็กๆตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมเลยนะคะเริ่มยากขึ้นแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สี่ต่อกันเลยค่ะเด็กๆในตัวอย่างที่สี่นะคะโจทย์บอกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะลบกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะอ่ะมาวิธีทำเลยนำตัวตั้งมาตั้งไว้ก่อนจากนั้นนำตัวลบนะคะมาเขียนไว้ด้านล่างโดยเขียนให้ตรงหลักเหมือนเดิมจากนั้นใส่เครื่องหมายลบและขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเด็กๆเริ่มลบเลยนะคะในหลักหน่วยหนึ่งลบเจ็ดเลยหนึ่งมีค่าน้อยกว่าเจ็ดลบเจ็ดไม่ได้ทำยังไงดีคะเด็กๆไปขอให้ตัวเลขด้านซ้ายกระจายให้ก็คือเลขเก้านั่นเองเราไปขอเลขเก้าใช่ไหมคะเลขเก้าให้เขาไปหนึ่ง เก้าก็จะเหลือ เหลือแปดนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะก็คือหนึ่งสิบ หนึ่งสิบจะเท่ากับสิบหน่วยดังนั้นเลขหนึ่งตัวนี้นะคะเพิ่มไปอีกสิบใช่ไหมคะเดิมมีอยู่แล้วหนึ่งเพิ่มไปอีกสิบก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดนั่นเองเก่งมากเลยค่ะเสร็จแล้วในหลักหน่วยนะคะเราก็จะสามารถลบกันได้แล้วนะคะสิบเอ็ดลบเจ็ดได้เท่ากับ สี่นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักสิบได้เลยในหลักสิบเป็นเลขอะไรคะ เลขแปดลบเก้าใช่ไหมคะอ่าแปดน้อยกว่าเก้าลบเก้าไม่ได้ทำยังไงคะ ไปขอให้ตัวเลขทางด้านซ้ายกระจายมาให้ก็คือเลขสองนั่นเองเลขสองให้เขาไปหนึ่งเราก็จะเหลือหนึ่งนั่นเองซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจะเท่ากับสิบ สิบดังนั้นเลขแปดตัวนี้นะคะเดิมมีอยู่แล้วแปดเขาให้มาอีกสิบเราก็จะกลายเป็น สิบแปดนั่นเองจากนั้นสิบแปดก็จะสามารถลบเก้าได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆสิบแปดลบเก้าได้เท่ากับ เก้านั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วเด็กๆขยับถัดไปในหลักร้อยในหลักร้อยหนึ่งลบสองได้ไหมคะหนึ่งน้อยกว่าสองลบสองไม่ได้ดังนั้นหนึ่งก็ต้องไปขอให้ตัวเลขทางด้านซ้ายกระจายมาให้นะคะก็คือขอแปดนั่นเองอ่ะแปดนะคะให้เขาไปหนึ่ง แปดก็จะเหลือ เจ็ดซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปก็คือ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ หนึ่งพัน จะเท่ากับสิบร้อยดังนั้นเลขหนึ่งตัวนี้นะคะเดิมมีอยู่แล้วหนึ่งเขาให้มาอีกสิบเราก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดนั่นเองดังนั้นสิบเอ็ดก็จะสามารถลบสองได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆสิบเอ็ดลบสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้านั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วเด็กๆเริ่มขยับถัดไปในหลักพันได้เลยนะคะในหลักพันตอนนี้เป็นเลขเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดลบเจ็ดได้เท่ากับศูนย์เก่งมากๆเลยค่ะขยับถัดไปในหลักหมื่นหนึ่งลบหนึ่งได้เท่ากับ ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็คือผลลัพธ์หรือว่าคำตอบแต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะในตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้ครูอีฟบอกว่ายังไงเอ่ยตัวเลขศูนย์ด้านหน้าสุดเราจะไม่เขียนใช่ไหมคะเด็กๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเลขศูนย์เราก็จะอ่านจำนวนนี้ว่าเก้าร้อยเก้าสิบสี่แต่ถ้าไม่มีเลขศูนย์เราก็จะอ่านจำนวนนี้ว่าเก้าร้อยเก้าสิบสี่เหมือนเดิมเลยดังนั้นเราไม่นิยมเขียนนะคะเด็กๆลบออกไปได้เลยเสร็จแล้วเด็กๆมาสรุปคำตอบกันค่ะว่าดังนั้น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ลบกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ และตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมเลยเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวครูอีฟมีแถมให้อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้เด็กๆจะต้องตั้งใจดูมากๆเลยนะคะอ่ะไปกันเลยในตัวอย่างที่ห้าค่ะในตัวอย่างที่ห้านะคะโจทย์บอกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะลบกับ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะคะนำตัวตั้งมาตั้งไว้เลยนะคะจากนั้นนำตัวลบมาใส่ทางด้านล่างใส่ให้ตรงหลักเหมือนเดิม จากนั้นใส่เครื่องหมายลบและขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเริ่มลบในหลักหน่วยเหมือนเดิมมาค่ะในหลักหน่วยนะคะเป็นเลขศูนย์ลบหก ศูนย์น้อยกว่าหกลบหกไม่ได้ดังนั้นศูนย์ตัวนี้ก็เลยไปขอให้ตัวเลขทางด้านซ้ายกระจายมาให้ใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นศูนย์เหมือนกันมีให้เขาไหมคะเราไม่มีให้เขานะคะเพราะว่าเราก็เป็นศูนย์ดังนั้นเราก็จะไปขอในหลักด้านซ้ายต่อไปอีกนะคะอ่ะขอตัวนี้อ้าวตัวนี้ก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะคะเด็กๆตัวนี้ก็ไม่มีให้เหมือนกันดังนั้นเราจะไปขอทางด้านซ้ายต่อไปเรื่อยๆนะคะก็คือ เลขตัวนี้นั่นเองก็คือเลขเจ็ดใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้เรามีให้เขาหรือยังคะมีแล้วใช่ไหมคะดังนั้นเจ็ดตัวนี้นะคะสามารถกระจายให้เขาได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำการกระจายเหมือนเดิมเหมือนตัวอย่างที่ผ่านมาเลยนะคะอ่ะก็คือมีอยู่เจ็ดนะคะเวลากระจายให้เขาก็กระจายให้ไปทีละหนึ่งเหมือนเดิมค่ะมีอยู่เจ็ดให้เขาไปหนึ่งก็จะเหลือหกนั่นเองซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะคะจะเท่ากับสิบร้อยดังนั้นศูนย์ตัวนี้นะคะเวลาเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกสิบใช่ไหมคะดังนั้นมีอยู่ศูนย์เพิ่มขึ้นไปอีกสิบก็จะกลายเป็นสิบนั่นเองนะคะทีนี้นะคะสิบในหลักร้อยนะคะก็สามารถกระจายให้เลขศูนย์ที่อยู่ทางด้านขวาในหลักสิบได้แล้วใช่ไหมคะดังนั้นสิบตัวนี้นะคะให้เขาไปหนึ่ง สิบก็จะเหลือ เก้านั่นเองทีนี้หนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจะเท่ากับสิบ สิบดังนั้นศูนย์ตัวนี้นะคะเดิมมีอยู่แล้วศูนย์นะคะเขาให้เพิ่มมาอีกสิบเราก็จะกลายเป็นสิบนั่นเองอ่ะทีนี้สิบตัวนี้ในหลักสิบนะคะก็สามารถกระจายให้ศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วยทางด้านขวาได้แล้วใช่ไหมคะดังนั้นมีอยู่สิบให้เขาไปหนึ่งก็จะเหลือ เก้าจากนั้นนะคะหนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะก็คือหนึ่ง สิบ หนึ่ง สิบจะเท่ากับสิบหน่วยดังนั้นเลขศูนย์ตัวนี้เวลาเพิ่มขึ้นก็จะต้องเพิ่มขึ้นไปอีกสิบใช่ไหมคะมีอยู่ศูนย์เพิ่มขึ้นไปอีกสิบก็จะกลายเป็นสิบนั่นเองทีนี้เราก็เริ่มลบได้เลยใช่ไหมคะเพราะว่าสิบตัวนี้สามารถลบหกได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเริ่มลบได้เลยนะคะสิบลบหกได้เท่ากับสี่ใส่สี่ในหลักหน่วยแบบนี้เหมือนเดิมเลยเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักสิบนะคะในหลักสิบตอนนี้เป็นเลขอะไรคะเด็กๆด้านบนสุดเลยนะคะก็คือเลขเก้า เก้าลบเจ็ดได้เท่ากับสองเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักร้อยตอนนี้เป็นเลขเก้าใช่ไหมคะเก้าลบสามได้เท่ากับหกเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักพันอ่ะในหลักพันตอนนี้ด้านบนสุดคือเลขหกใช่ไหมคะหกลบเจ็ดได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้นะคะเพราะว่าหกน้อยกว่าเจ็ดดังนั้นหกต้องไปขอใครคะเด็กๆขอตัวเลขทางด้านซ้ายก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นั่นเองเจ็ดให้เขาไปหนึ่ง เจ็ดก็จะเหลือหกใช่ไหมคะซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น จะเท่ากับ สิบพัน ดังนั้นหกตัวนี้นะคะเดิมมีอยู่แล้วหกเขาให้มาอีกสิบเราก็จะกลายเป็น สิบหกนั่นเองจากนั้นสิบหกนะคะก็สามารถลบเจ็ดได้แล้วสิบหกลบเจ็ดได้เท่ากับ เก้าเก่งมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วขยับถัดไปในหลักหมื่นนะคะในหลักสุดท้ายหกลบสี่ได้เท่ากับ สองเก่งมากๆเลยค่ะตรงนี้ก็คือผลลัพธ์หรือว่าคำตอบของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็สรุปคำตอบค่ะว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะลบกับ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ได้เท่ากับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองเสร็จแล้วเด็กๆก็ตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมเลยเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆการลบจำนวนสองจำนวนที่มีการกระจายไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆพอจะเข้าใจหลักของการกระจายหรือยังคะว่าถ้าเกิดเราลบไม่ได้เราจะใช้วิธีการกระจายแล้วกระจายให้ยังไงอ่าเด็กๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมๆกันนะคะในเรื่องของการลบเรานะคะจะลบในหลักเดียวกันนะคะถ้าเกิดในหลักเดียวกันเนี่ยจำนวนในตัวตั้งมากกว่าตัวลบเนี่ยเราสามารถลบกันได้เลยอย่างเช่นเจ็ดลบศูนย์ก็สามารถลบกันได้เลยนะคะแต่ถ้า จำนวนในตัวตั้งนะคะมีค่าน้อยกว่าจำนวนในตัวลบเนี่ยเราไม่สามารถลบได้เราจะใช้วิธีการกระจายดังเช่นตัวอย่างนี้ก็คือสามลบสี่ไม่ได้เพราะสามน้อยกว่าสี่ดังนั้นเราจะไปขอให้ตัวเลขทางด้านซ้ายมือนะคะกระจายมาให้นั่นก็คือเลขเก้าเวลาให้นะคะเราจะให้ทีละหนึ่งเราให้เขาหนึ่งเราลดหนึ่งเราก็จะเหลือแปดซึ่งหนึ่งที่เราให้เขาไปนะคะหนึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยจะเท่ากับสิบทางด้านขวา ดังนั้นจำนวนเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยจำนวนทางด้านขวาเวลาเพิ่มขึ้นจะเพิ่มขึ้นทีละสิบเสมอ ดังนั้นเดิมมีอยู่แล้วสามนะคะเพิ่มขึ้นไปอีกสิบก็จะกลายเป็นสิบสามนั่นเองค่ะ อ่ะจากนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าจำนวนในตัวตั้งเนี่ยมากกว่าตัวลบแล้วก็สามารถลบกันได้เลยนะคะเด็กๆก็ใส่คำตอบด้านล่างเหมือนเดิมเสร็จแล้วเด็กๆก็ขยับในหลักถัดไปได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ในหลักถัดไปเนี่ยตัวเลขที่เป็นค่าของเขานะคะก็จะอยู่ทางด้านบนสุดนั่นก็คือเลขแปดนั่นเองอ่ะเสร็จแล้วเด็กๆก็นำแปดลบหกแล้วก็ใส่คำตอบด้านล่างได้เลยแล้วเด็กๆก็ทำไปเรื่อยๆจนได้คำตอบนะคะถ้าเด็กๆอยากเก่งในเรื่องของการลบนะคะเด็กๆต้องฝึกฝนทำแบบฝึกหัดที่คุณครูอีฟฝากให้ทำไว้เยอะๆนะคะถ้าเด็กๆทำบ่อยนะคะทำเยอะๆเนี่ยรับรองว่าเด็กๆจะต้องเก่งมากๆแน่ๆเลยสำหรับวันนี้นะคะครูอีฟก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ